ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพบกันในช่วงของ Test Drive นะครับซึ่งคุณอัฐาก็ไปทดลองขับรถคันหนึ่งมานะครับเป็น
ครับ ครับ
Mitsubishi Pajero Sport
ครับ
Model Year 2024
ครับ
ครับ
ก็เป็นน่าจะเป็น Minor Change ตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Mitsubishi หน้าตาที่เหมือนกับไททันรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
แต่ไม่นี่จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมนะครับและมีการปรับปรุงด้านกระจังหน้านะครับภายนอกภายในนี่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วก็หลักๆคือเครื่องยนต์นะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่นะครับหลัก 5,000 ถึง 10,000 เนี่ยคุณจะได้ตัวเวอร์ชันใหม่เลยดีกว่าเดิมเยอะนะครับการตกแต่งทั้งภายในภายนอกเครื่องยนต์เกียร์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังไปเริ่มขับกันที่นครศรีธรรมราชนะครับ
อืม ครับ โอ้โหไปไกลมาก
ไปไกลมากครับขับกันทั้งวันประมาณ200กว่ากิโลนะครับผัดกัน3คนนะครับ
ครับ
ก็พวกเราก็เพื่อนๆกันก็ขับกันไปผัดกันขับประมาณคนละ 60-70 กิโลนะครับก็ขับกันทั่วนครศรีเลยนะครับ ไปเส้นทางมีทั้งโค้งทางตรงต่างๆลองกันเต็มที่นะครับทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับมาเล่าให้ฟังกันก่อนดีกว่าว่า Pajero Sport ตัวใหม่ Minor Change เนี่ยนะครับมีอะไรใหม่มากนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ดูรมดำที่สวยงามเข้มข้นขึ้นนะครับล้อ 18 นิ้วลายใหม่ภายในก็มีพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะครับมีมาตรวัดตรงหน้าของผู้ขับเนี่ยจะเป็นดิจิตอลนะครับขับเคลื่อนเนี่ย off-road mode นี่มี 4 โหมดให้เลือกคือ Gravel Snow แล้วก็ Sand Rock นะครับเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่เป็น 4.090 ครับเดิมเป็นแค่ 3.692 นะครับหลักๆนี่คือเครื่องยนต์นี่เอาจากตัว Triton 2.4 ดีเซลนะครับรหัส 4N16 ตัวนั้นเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ184 แรงม้านะครับ
ครับ
ตัวเดิมนี่เป็น 8 speed ตัวนี้เป็น 6 speed นะครับเครื่องยนต์ก็รองรับ Euro 5 เครื่องตัวที่ใช้อยู่มันจะไม่รองรับก็เลยต้องเปลี่ยนเอาเครื่องที่โมเดลขึ้นไปจากตัวไททันนะครับมา
อ๋อ
แต่เครื่องระบบถ่ายทอดกำลังต่างๆเกียร์เกินเนี่ยยกมาจากไททันเลยนะครับมาใส่ตัวนี้แต่ว่าเหมือนเหล้าใหม่ในขวดเก่าก็คือใส่เข้าไปใน body นี้นะครับต่างๆก็
อืมฮึ อืม ก็คือเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เลยนะฮะ
ครับแล้วก็มีเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนเกียร์เกินเนี่ยเปลี่ยนทั้งชุดทั้งยวงเลยนะครับแล้วมีการเซ็ตช่วงล่างใหม่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเครื่องเกียร์ตัวใหม่นี่เปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเท่าที่ขับมาเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับเน้นนุ่มนวลเป็นหลักของรถครอบครัวนะครับเครื่องยนต์ใหม่นี่ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นรหัส
ครับ อืมฮึ
4N16 นะครับ 2.4 ลิตรให้กำลัง 184 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดนี่ 403 นิวตันเมตรนะครับที่ 2,250 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะครับเกียร์ 6 speed นะครับตัวนี้มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ
ครับ
ที่เราลองเนี่ยเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4 Wheel Drive 2 นะครับเป็น
อืม
Full Time 4 Wheel Drive นะครับมาตรฐานไอเสียผ่าน Euro 5 แล้วนะครับ
ผมว่า Pajero Sport นี่ไม่น่าจะมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกแล้วมั้งคุณ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วตัวนี้ไม่มีแล้วเป็นนะฮะถ้าที่ลองนี่เป็นไททันเนี่ยไททันยังมีรุ่นเกียร์ธรรมดาให้ลองบ้างนะครับรถใช้งานนะ
นะเป็นเกียร์อัตโนมัติอย่างเดียวแล้วล่ะอืม อืมฮึ ครับไอ้พวกบรรทุกอย่างเดียวแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ครับทุกค่ายหัวเดี่ยวเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาตอนนั้นเป็นออโต้หมดแล้วนะครับกระบะนี่เขาใช้ออโต้หมดแล้วภายนอกก็คล้ายๆเดิมนะมีการตกแต่งเล่นสีสันต่างๆภายในเบาะนี่บางรุ่นเป็นเบาะสีแดงเบอร์กันดี้สวยนะครับแล้วก็มีหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับเบาะเนี่ยเขาบอกว่าใช้เบาะแบบวัสดุเป็น heat guard
อืม
ระบายความร้อนได้เร็วนะครับผมเราก็ลองนะพอจอดตากแดดเนี่ยพอขึ้นไป แป๊บเดียวก็ระบายความร้อนออกไปแล้วนะครับเบาะคู่หน้าซ้ายขวาเนี่ยปรับได้ไฟฟ้าได้ไป8ระดับนะครับแถว2ก็ปรับเอนได้
อือฮึ
60-40 นะครับส่วนเบาะแถวที่3นี่ปรับเอนได้ 50-50 เลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ถ้าเผื่อเบาะแถวหลังนี่ไม่ใครนั่งก็เป็นพับลงไปเลย 50-50 นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ภายในโทนดำแดงนะครับเน้นโทนดำนะข้างในดูหลังคาหลังเคอเนี่ยเขาบุดูเรียบหรูมากขึ้นนะครับตัวมาตรวัดหน้าคนขับก็เป็นขนาด8นิ้วชุด full digital เนี่ย8นิ้วนะครับมาตรวัดแล้วก็เป็นช่องแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาเลยนะครับ dual zone นะครับปรับอุณหภูมิได้ตามต้องใจนะครับก็มี paddle shift มีอะไรต่างๆมีระบบเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับมีออโต้โฮมีอะไรครบนะครับ
จากภาพภายในเนี่ยผมเห็นนะคุณแนะผมชอบจอที่อยู่ลงมาจากหลังคานะ
คือ จอยสวย ฮะฮะฮะ
โอ้เท่ดี
ฮะตัวนั้นก็สวยเป็นเบาะแถว2เนี่ยสำหรับดูหนังฟังเพลงนะ entertainment ต่างๆก็พวกเด็กๆคงชอบดูหลังเดินทางไกลก็มีจอให้ดูหนังดูอะไรนะครับมีหูฟังแบบ
นะฮะ อืมอืม อืม
wireless ด้วยนะครับ2ชุดโอ้ยตัวเนี้ยคุ้ม
อ๋อเชื่อมกับจอนี่เป็นมีหูฟังไวเลสด้วย
ใช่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 บอกคนนั่งนะสำหรับคนขับคนขับกับคนนั่งหน้าไม่มีนะครับ
ครับ อืมไม่ควรนะไอ้คนขับนี่ไม่ควรนะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ของ Mitsubishi ที่ให้ความปลอดภัยก็มาครบนะครับมีถุงลมนิรภัยมีระบบตัวช่วยต่างๆมาครบมีตัวเตือนระหว่างถอยหลังมีอะไรครบนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่มีครบนะครับมีล็อกเฟืองท้ายมีตัว diff lock คือระบบที่ลุยได้นะครับก็ยกชุดมาจากที่เราเคยเล่าให้ฟังเรื่องไททันนะครับที่เราไปขับกันมานะครับขับ4เนี่ยตัวนี้ก็ยกมาเลยนะครับยัดใส่ตัวนี้เลยนะครับ
ครับ อือฮึ
ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับก็การขับเนี่ยเราก็บินไปจากกรุงเทพไปลงที่นครนะครับ
อืม
แล้วก็ brief เสร็จแล้วก็ขับไปเส้นทางต่างๆตอนแรกๆก็อยู่ในเมืองนะเมืองนครออกจากเมืองไปแล้วก็ออกจากโรงแรมแล้วก็วิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปตามเส้นทางนะครับส่วนมากเป็นทางตรงๆยาวๆนะครับก็
เลียบทะเลไหมคุณ
มีช่วงริมทะเลนะครับแต่ตอนช่วงแรกเนี่ยมันเป็นทางไฮเวย์นะครับ
อืม
ไฮเวย์แล้วก็แวะทานอาหารกันแวะทานของว่างไว้ทานกาแฟอะไรกันนะครับก็ผัดกันขับ3คนนะครับ3ช่วงวันนั้นขับไปประมาณ200กิโลนะครับโอ้ยทางตรงก็ถือว่าอัตราเร่งดีนะผมว่าคือพอปรับจาก8เกียร์เป็น6เกียร์เนี่ยอัตราเร่งที่ตอบสนองนี่เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันเกียร์น้อยลงนะครับแต่ความ
ครับ
smooth เนี่ยผมว่าเกียร์8เกียร์จะ smooth แล้วก็ ขับเคลื่อนได้ดีนะครับแต่ว่าดูรอบเนี่ยต่ำนะครับประมาณ120เนี่ยไม่ถึง 2,000 รอบนะครับการทำงานเนี่ยรอบค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับอัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ10เกียร์นี่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับรุ่นเก่าแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่เร็วนะถือว่าพอเดินทางไกลนี่รอบต่ำนะครับเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็รถที่กว้างขวางนะครับนั่งสบายแต่ถ้าเผื่อใครจะขับเร็วๆหรือเข้าโค้งเยอะๆเนี่ยผมว่าแนะนำก็ปรับช่วงล่างอีกชุดหนึ่งนะเปลี่ยนโช้ค4ตัวเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับปิงอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเอาไปเซ็ตช่วงล่างใหม่แต่ว่าโดยรวมๆถ้าไม่คิดมากแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้มีระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ
อืม
4 high 4 low อะไรมาครบนะครับมี select drive มีอะไรเยอะนะครับ select 4 wheel drive 2นะครับโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ขับผมนั่งสบายนะแอร์เย็นมากคือรถที่มาไปลองกันเนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มติดฟิล์มไม่ทันนะ
อืม
ธรรมดารถทดสอบก็จะติดฟิล์มมาให้เพราะอากาศเมืองไทยร้อนนะครับ
อ่าทีนี้มันกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วล่ะ
นี่ เย็นมาก ใช่ก็เพราะเราซื้อรถเราก็ติดฟิล์มอยู่แล้วนะครับไม่มีใครไม่ติดนะแต่นี่เขาติดไม่ทันเขารถเขารีบออกมาแต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับตอนนั้นอุณหภูมิค่อนข้างดูเดือดทีเดียวนะครับใต้นี่ก็ไม่เบานะครับอุณหภูมิก็แต่40เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในรถนี่แอร์เย็นฉ่ำมากนะครับทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเบาะแถว3อะไรนี่เย็นหมดทั้งคันนะครับเราก็ได้ขับเข้าโค้งกันบางช่วงก็ขับเป็นคาราวานนะแต่ว่าบางช่วงนี้เราใช้ความเร็วค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเพราะเราต้องไล่คันหน้าการขับขี่ต่างๆนี่ถือว่าใช้ได้นะครับขนาดรถเครื่องย่าง
ครับ อืม
standard นี่ก็รับไหวแต่ว่าถ้าเผื่อจะให้ firm ขึ้นอีกก็เปลี่ยนปรับช่วงล่างเอานะครับ แต่เครื่องยนต์นี่เหลือเฟือนะครับเครื่องยนต์นี่ตอบสนองดีแล้วก็รอบต่ำมากนะครับโดยรวมๆแล้วนี่ก็ใช้ได้ที่6เกียร์ก็ไม่น้อย8เกียร์นะครับพอไปได้แล้วก็เป็น Euro 5 เครื่องที่ใหม่ขึ้นแล้วนะครับแรงบิดมาที่รอบต่ำนะครับแล้วก็ใช้ได้
ก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตนะคุณแน่ว่าทำไมมีอัตราทดอยู่8 speed ดีๆทำไมถึงลดมาเป็น6 speed แล้วมันจะดีไหมอะไรยังไงนะมีคำถามเยอะมาก
ฮะ ครับ ครับ ก็ตัวนี้เพราะว่าเครื่องยนต์มันใหม่แล้ว
อืม
ถ้าเอาเกียร์เดิมนี่มันต้องยุกเซตกันใหม่นะครับเขาก็เลยยกทั้งชุดเลยทั้งระบบขับเคลื่อนทั้ง
ครับอืม อืม
4 wheel drive ระบบอะไรต่างๆไอตัว
อืม
select 4 อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
select 4 2 อะไรพวกนี้นะครับก็ยกมาหมดเลยครับแล้วก็ยกมาซัดตัวนี้เลยเพราะว่าเขาคำนวณเฟืองท้ายอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็มาเซตกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาปรับให้มันเข้ากับตัว body ของ Pajero Sport นะครับ
อืม
ราคาตัว Pajero Sport ไม่สูงนะครับตัวนี้เทียบกับตัวที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ 5,000 ถึง 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวเริ่มต้นนี่ครับขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้หมดนะครับขับเคลื่อน2ล้อ เครื่อง 2.4 ก็เริ่มต้นที่ 1,389,000 นะครับ
อืม
ตัวที่ Ultra ขับ 2 เช่นกันนะครับพิเศษขึ้นมาหน่อยก็ 1,500,000 กว่าบาทนะครับตัว Elite 2.4 แต่ว่าขับเคลื่อน2ล้อก็ 1,579,000 นะครับตัวท็อปที่เราขับกันนี่ก็คือ 2.4 Elite เกียร์ออโต้6 speed 4 wheel drive เนี่ยอยู่ที่ 1,689,000 นะครับแพงกว่าตัวเดิมก็บวกลบ 10,000 บาทเนี่ยนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับก็ถือว่าได้เครื่องใหม่ก็คุ้มแล้วนะครับเอาอุปกรณ์ตกแต่งวัสดุตัวช่วยอุปกรณ์ช่วยต่างๆนี่มีครบนะครับถือว่าเป็นรถที่ body ในเก่าถือว่าเอาสิ่งต่างๆที่ใหม่ๆไฮเทคนี่ยัดเข้าไปเต็มคันนะครับก็ถือว่าเป็นรถ PPV ที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะครับรูปทรงก็สวยงามขึ้นนะครับการตกแต่งนี่ถือว่าดุดันภายนอกภายในนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเขาใส่มาเต็มนะครับเครื่องยนต์นี่ได้ตัวใหม่ด้วยแล้วก็อาจจะแค่บางท่านขับเร็วก็ไปเซ็ตช่วงล่างเพิ่มแค่นั้นเองก็ใช้ได้และราคาที่ไม่หนีตัวเก่านะใครจะชม body ใหม่นี่คงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับก็ซื้อตัวนี้ไปใช้ก่อนนะครับ
ครับ อืม
โดยที่ body นี่ก็ถือว่าที่นั่ง3แถวแถวหลังนี่ลองนั่งได้กว้างนะครับผมสูง170นี่ก็นั่งสบายๆไม่ติดนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กนั่งนะผู้ใหญ่นั่งได้สบายๆ7ที่นั่งนี่ใส่ได้เต็มนะครับนั่งได้หมดทุกที่นั่งนะครับแล้วก็เดินทางไกลได้สบายนะฮะใหญ่
ก็ตัวถังใหญ่มากนะเท่าที่ผมดูอะความยาวทั้งยาวทั้งใหญ่อ่ะ
ยาวตัวยาวมากครับฮะสื่อแล้วแอร์นี่เย็นมีทุกที่นั่งแล้วก็ครบนะมีจอเจออุปกรณ์ผมว่า top ของสมัยนี้ PPV สมัยนี้แหละให้มาเต็มตัวช่วยต่างๆไอตัวระบบความปลอดภัยต่างๆให้ครบครับ
ก็ ที่ผมเข้าไปดูในระบบความปลอดภัยที่เขาแถมมาให้นะที่เขาไม่ได้แถมนี่ที่เขาใส่มาให้ในรถนี่นะคุณนะ
ครับ เป็นว่ามาตรฐานฮะครับ
ก็มีเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน360องศานะเขาบอก
ฮะใช่
พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ตรวจสอบความเคลื่อนไหวรอบตัวรถก็มีระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติหรือ Adaptive Cruise Control
ครับ ครับฮะ ใช่มีด้วยครับ
นะฮะมีระบบการเตือนการชนด้านหน้าตรง
ครับ
พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว
ฮะ
ก็ forward collision mitigation system นะฮะแล้วก็มีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว
ครับ ครับการล้อฟรีนะ
อันนี้ก็คือ เผื่อไปแบบ เผลอ
ล้อพื้นลื่นนะครับพื้น
กระแทกคันเร่งเข้าไป อืม
ก้อนกรวดก้อนเกิดต่างๆเนี่ยแรงบิดมันเยอะนะครับก็เลยมีตัวตัดแรงบิดลดแรงบิดลงนะครับประตูท้ายก็เปิดแบบ
อืม ครับ
hands-free และใช้เท้าเตะได้นะครับแล้วก็มีเวลาถอยเนี่ยมีรถวิ่งขวางข้างหลังเนี่ยก็มีเตือนอะไรมี
อืม
rear traffic alert อะไรพวกนี้มีหมดนะครับเหมือนมันน้องๆ
ครับ
SUV ต่างๆแล้วนะครับมีครบอ่ะผมว่าไม่รู้จะใส่อะไรเพิ่มแล้วนะครับมี
ครับแล้วก็พวกระบบต่างๆก็ยังไม่หมดนะคุณแนะก็ยังมีระบบปรับระดับลำแสงไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะหรือ
ครับ
Auto Headlight Leveling System นะฮะมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยามผิดปกตินะฮะ
ครับ
High Pressure Monitoring System มีกล้องมองภาพรอบคัน
ครับ 360องศาด้วยนะครับ
ช่วยเวลาขับทางแคบเลยดีนะ
ใช่เวลาจอดเข้าจอดหรือเวลาเข้าทางทุรกันดารที่แคบๆขึ้นเขาอะไรเงี้ยนะครับมันจะมองรอบคันที่เราบางทีพูดว่าขึ้นเนินสูงๆเนี่ยบางทีเราไม่เห็นด้านหน้านะก็มองเห็นภาพรวมว่าเราจะได้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะมันจะเคลียร์ไอ้พวกมุมบอดทั้งหลายได้นะครับ
นะฮะ ครับ อืม ครับ อืมแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอดนะฮะอันเนี้ยผมชอบมากภัยมากเพราะว่าผมมีประสบการณ์หลายครั้งคือพอ
ใช่ ที่ ถอยออกจากซองอะไรเงี้ยนะ
เรากำลังถอยออกอะ
ฮะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อะไรสักอย่างแวบมาเร็วเนี่ย
รถตัดหน้ามา ใช่ใช่
ไอ้นี่เตือนปุ๊บเบรกปั๊บ
นี่จะเบรกให้เลยเบรกด้วยให้เนี่ยเขาจะไม่ใช่เตือนอย่างเดียวเพราะว่ามันจะเบรกให้ด้วยนะครับ
อืม
ส่วนมากออกจากซองถอยมาเนี่ยรถคันหลังวิ่งมาผ่านได้เร็วๆเนี่ยจะช่วยให้เราปลอดภัยนะ
ครับ แล้วก็มีระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตาพร้อมสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลน
ครับ
นะอันนี้ก็ดีนะเพราะว่าบางทีเราขับเนี่ยพวกที่มาแอบอยู่แถวเอวหลังรถเราเนี่ย
มันมุมบอดเนี่ยไม่เห็นแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้านหลังนะครับเวลาถอยจอดเวลาเราเบรกกระทันหันเนี่ยมันจะมีไฟฉุกเฉินกระพริบขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
มีป้องกันการชนต่างๆแล้วก็มีระบบไอ้ตัวขับรถขึ้นลงทางลาดชันเนี่ยมีช่วยให้ไหลลงช้าลงนะครับ HDC นะครับช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยเวลาเราติดเนินบนไม่ต้องมาเนินไม่ต้องไปลุยอะไรนะเป็นแค่สะพานหรือขึ้นลานจอดรถเนี่ย
อืม ครับ อืม
รถติดเนี่ยพอลาคันหน้าไปเนี่ยรถไม่ไหลลงมามันจะมีหน่วงสัก 2-3 วินาทีนะเราก็กดคันเร่งส่งไปได้เลยนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะคลิกกับตรงนี้นะก็สบายมีตัวนี้ก็มีช่วยแล้วนะครับมีระบบเสริมแรงเบรกมี
ครับ อืม
EBD ปรับแรงดันค่อนข้างครบเลยแหละมีผมว่าไม่รู้จะเติมอะไรแล้วนะครับการขับเคลื่อนต่างๆนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็เป็นระบบที่เราเคยขับกันในตัวไททันนะครับก็เป็นมีโหมดให้การขับขี่มี 4 High 4 Low นะครับเราขับทางเรียบนะครับไม่ต้องลุยอะไรแต่ว่าเช่นฝนตกหรือเข้าโค้งเยอะๆเนี่ยเราใช้แค่4
ครับ
High นะ4 High ก็ช่วยให้เราจิกโค้งได้ง่ายเพราะว่ารถเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างโคลงนะธรรมดามันจะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับพอล้อหน้าขับเคลื่อนด้วยเนี่ยมันก็ช่วยให้จิกเข้าโค้งได้ง่ายนะครับ
อืม อืม
การขับต่างๆเข้าโค้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปลุยต่างๆเนี่ยแค่บนทางด่วนหรือทางโค้งยาวๆที่เราขึ้นเขาอะไรต่างๆเนี่ยพอเวลาใช้4 High มันช่วยจิกเข้าโค้งได้ดีแล้วก็การขึ้นเนินต่างๆเนี่ยครับก็ทำให้วิ่งไฮเวย์ได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ
อื
แต่ถ้าไม่คิดมากก็ขับ 2 ก็โอเค แต่ว่ามีถ้าเผื่องบพอแล้วก็เข้าโค้งขึ้นโค้งเช่นขึ้นทางเหนือบ่อยๆนะครับขับโค้งแคบๆต่างๆเนี่ยพอเราลองกันแล้วนะครับระดับไททันนะเราก็ไปลองกันตัวนี้แล้ว ระบบพวกนี้จะช่วยเราได้ขับได้ดีนะครับแล้วก็มีตัวนี้อุปกรณ์พวกนี้จะใส่ไปใน Pajero Sport ตัวนี้ด้วยนะครับคือครบและครบเวอร์ชันแล้วเครื่องเสียงต่างๆมี
ครับ
6ลำโพง 6ตำแหน่งเลยนะครับไอตัว Wireless Charger มีอะไรครบนะฮะตัวนี้คือว่า
ลำโพงนี่เขาบอกไหมคุณแนะว่าใช้ยี่ห้ออะไรสมัยนี้
ไม่ ได้แจ้งให้นะครับไม่ได้แจ้ง
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาชอบแบบใหม่โบสก่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ
โชว์ว่า ครับ ดังๆทั้งหลายมีเครื่องเล่น DVD ครอบครัวที่เด็กๆอาจจะไปชมภาพยนตร์ชมการ์ตูนอะไรกันมี
ครับ
DVD ให้ชมกันนะครับระหว่างเดินทางไกลนะมี Paddle Shift มี brake hold มีอะไรหมดนะครับมีผมว่าครบไม่ต่างกับ SUV หรือรถเก๋งดีๆเลยนะครับตัวนี้ครบ
เหมือนรถละประเภทอะไรเขาเรียกว่าเป็นพวก
อเนกประสงค์จริง
crossover พวก
ใช่ใช่
SUV หรูๆอะไรพวกนั้นนะ
ครับแต่นี่เป็น PPV ที่ราคาก็1.6 ล้านกว่าๆนะตัวท็อปนะครับถ้าเผื่อไม่เป็นก็ถ้าคุณไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อก็ไม่จำเป็นหรอกนะอาจจะแค่ขับ2ก็เหลือแค่1.5 ล้านไปปลายๆนะ1.58 ล้านอ่ะตีว่า1.58 ล้านนะครับ1,580,000นะก็ถือว่าครบแล้วล่ะพอละถ้าเผื่อคุณจะอัปเกรดขึ้นไปก็ตกที่1,689,000นะครับสำหรับขับเคลื่อน4ล้อนะครับกับ
ครับ
body ที่สวยงามเพราะว่าเราก็คุ้นตาอยู่แล้วล่ะ Pajero Sport นะครับแต่ก็ปรับแต่งล้อเลอะลายล้อแล้วหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำอะไรตัดใหม่แล้วก็ไฟท้ายปรับกันชนกันเชิญใหม่นะครับดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นแต่ดูอาจจะไม่แตกต่างมากแต่ว่าการขับต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ก็ในเรื่องการรับประกันเขาเห็นเขาบอกว่าก็มีรับประกันคุณภาพตัวรถนะหรือ warranty เนี่ย5ปี
ครับ
หรือ 100,000 กิโลแล้วก็มีฟรีนะฮะค่าแรงเช็คระยะ5ปีหรือ 100,000 กิโลด้วยเช่นกันแล้วก็มีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือ24ชั่วโมง
ครับ ครับ
ก็เขาให้มาเต็มที่นะ
ครับก็ถือว่าโอ้ยรุ่นนี้คุ้มเพราะว่าอาจจะยอมซื้อ body นี้ body ใหม่ผมว่าราคามันก็ขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ผมว่ามันอาจจะไม่หนีกว่านี้แล้วเพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแล้ว
เผลอๆอาจจะไม่เท่านี้ด้วย
ใช่บอกว่ารถใหม่ราคามันก็จะสูงขึ้นไปแล้วนะครับแล้ว
นะ ตอนนี้มิตซูบิชิก็รู้สึกว่าเขาจะมาค่อนข้างดีในตลาดที่ไม่ใช่รถเก๋งแล้วนะคุณ
ครับปิกอัพ
นะ
รถเก๋งถ้าไม่มีเหลือแล้วเลย
จะมาดีไอ้พวกนี้พวก
นะฮะ
PPV แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ
ครับ
Xpander
ไอแวนเดอร์นี่ก็ขายดีนะครับ
ก็ และนั่นก็คือ Test Drive ของเรา